เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่องไมพีสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ด้านหน้าติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบายครับ มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้จัดสวนกันได้สบายครับ ถนนลูกใหญ่ๆครับต้นไม้ให้ผลผลิตแล้วนะครับพื้นที่กว้างขวางครับ ปลูกสวนกันได้สบายๆเลยทีเดียวหลังบ้านครับอากาศดีร่มรื่นแน่นอนครับเย็นสบายต้นไม้เยอะ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีอยู่นะครับภายในยังสวยพร้อมอยู่ได้เลยทั้งสวยทั้งสะอาดนะพร้อมเข้าอยู่ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบๆนะพร้อมเข้าอยู่พร้อมทำครัวได้เลยเจ้าของแถมแอร์ให้ด้วยครับสองเครื่อง พื้นที่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบสี่ตารางวาครับแปลงนี้ ห่าง ตัวอำเภอประมาณแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับโรงเรียนบึงพร้าวครับลูกหลานไปโรงเรียนสะดวกสบายไม่ต้องเดินทางกันไกล ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทครับบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆอย่างเงี้ยครับทำเลดีด้วย อยู่ตำบลชัยนามครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก อากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างครับสนใจนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ